สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า วันนี้ก็วันเสาร์ นะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็นะ วันสำคัญของ หลายๆคนได้หมดไปแล้ว <laughs> วันแรงเงาแห่งชาตินั่นเอง ได้หมดไปเรียบร้อยกับการจบบริบูรณ์ของแรงเงา แรงเงาเนี่ยเป็นละครที่ มีมาครั้งแรกคือชื่อแรงหึงประมาณตั้งแต่ปีประมาณ สองห้าสองเก้า ฮะ ครั้งแรกเป็นหนังโรง แล้วก็มาทำเป็นละครทีวีช่วงปี สองห้าสามหนึ่ง สองอันนี้ก็ก่อนผมเกิดผมก็ไม่ได้ดู แต่ไปเห็นคนแชร์ YouTube มาก็เลยเห็น เนาะ ก็แล้วมาดังอีกทีนึงตอน สองห้าสี่สี่ ซึ่งตอนนั้นแอนทองประสมเล่นก็ดังเปรี้ยงป้างเลยจำได้ว่าตอนนั้นอยู่ ประถมหรือมัธยมจำไม่ได้แล้วอะ สองห้าสี่สี่ สองห้าสี่สี่ อ๋อ มัธยมหนึ่ง เออ ใช่ อยู่มหนึ่ง อยู่มหนึ่งก็ เออ นะ <laughs> มันก็ดังประมาณนี้เลยแหละ เปรี้ยงปร้าง แต่ว่า กลับมาทำรีเมครอบนี้ก็เปลี่ยนไปตามบทสังคมนะฮะ เป็นที่น่าสนใจว่า บทเรื่องนี้มันเขียนมาแบบ ยี่สิบหก ปี มีการแสดงขึ้นมาถึง ยี่สิบหก ปี แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่ ว่ามันเป็นยังไง ว่าชีวิตมันมียังไงบ้าง แพทเทิร์นของสังคมไทยไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่ ก็ พอดีไปเจอรูปมาจากดาราสตาแกรม เขาเปรียบเทียบ แรงเงาทั้งสี่ภาคเลยก็คือแรงหึงด้วยแหละ เออ ทั้งมุตตามุนิน วีกิจ นพนภา ผอ.เจนภพ ให้เห็นกันทั้งสี่ภาค ยังไงเนี่ย ดูด้านข้างได้ ก็ มีแต่คนเก่าๆเล่นทั้งนั้นน่ะ ส่วนใหญ่ <laughs> อย่างยานีอย่างเงี้ยเล่นเป็นนพนภา โอ้โห อืม น่าคิดอยู่ อ่ะฮะ ทีนี้มันคือแรงเงาต้องบอกตามตรงเป็นละครที่แรง มันเป็นละคร บทนิยายและละครเป็นละครที่สะท้อนสังคม เป็นละครที่ชูเอาเรื่องที่อยู่ใต้พรมของคนไทยจริงๆขึ้นมาพูด บางอย่างมันก็ยังไม่นั่น แต่ละครเรื่องนี้เนี่ย เขียนได้ทุกอย่างอย่างแยบยล คนเขียนเขียนดีจริงๆ ตั้งแต่ ชื่อของตัวละครอย่างมุตตากับมุนินเนี่ย อันนี้ก็ มุตตาเนี่ยฮะ แปลว่าไข่มุก ก็เปรียบเทียบทั้งบทของตัวละครและบุคลิกของตัวละครได้ชัดว่าบริสุทธิ์เหมือนไข่มุก ไร้เดียงสา ไร้พิษภัย กลมๆมนๆ อะไรอย่างงี้ เออ ในขณะที่มุนินแปลว่านักปราชญ์ หมายถึงคนที่เผชิญโลกมา คนที่แก่กล้าสามารถ คือขนาดชื่อเขายังแฝงในเรื่องของอย่างนี้ไว้ได้ ก็เลย มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นละครที่สมควรจะดูและคิดไปด้วย โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่ดูแค่เอามัน ควรจะ สอนคนข้างๆ หรือดูแล้วคิดแล้วก็แชร์กับชาวบ้านว่าจริงๆแล้วปัญหาในชีวิตคืออะไร ปัญหาในชีวิตส่วนใหญ่ที่ได้จากละครแรงเงาก็ นะ เราก็เห็นกันอยู่ มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตมากที่แบบว่าความจริงเราแค่มีความยับยั้งชั่งใจ มีสติทำทุกอย่างให้ครบ ในสิ่งที่เราพึงจะทำ ถึงแม้มันจะเกิดปัญหาสุดท้ายปัญหานั้นก็เคลียร์กันได้ มันจะไม่เกิดปัญหาลามไฟลามทุ่งเหมือนอย่างเงี้ย แล้วก็ละครแรงเงาได้ส่ง effect หลายอย่างมาก ทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์ก ทั้งทุกอย่าง <laughs> เจอแบบเต็มไปหมด เราเจอกันตั้งแต่ทุกวันจันทร์และวันอังคาร New Feed ของท่านใน Facebook จะถูก flood ไปด้วย status เกี่ยวกับแรงเงา พื้นที่นี้แรงเงาได้ครอบครองแล้ว ท่านจะสามารถได้พื้นที่คืนหลังจากละครจบเท่านั้น และประเด็นที่น่าสนใจคือถนนโล่งมาก ไม่รู้ใครเป็นบ้าง ลองกลับช่วงเวลาสัก อ่า สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มวันจันทร์วันอังคาร ช่วงที่มีแรงเงานะ เออ ถนนมันโล่งแบบเหมือนทุกคนรีบกลับไปดูอ่ะ มันว่าเขาบอกว่ารถไม่ติดดีใจ รัฐบาลอาจจะน่านำประเด็นนี้ไปคิดว่ามันเป็นวิธีการลดการจราจรติดขัดหรือเปล่า <laughs> น่าสนใจ แล้วก็ยังลามไปจนถึง เอ่อ ไปเห็นเพจ Marketing Hub อะครับ เอาเรื่องของมุนินกับลูกศรมา มาวิเคราะห์ว่าเป็นตลาดบน แบบว่าสวยมาก น่ารักมาก มักจะไม่มีคนจีบ เพราะว่าคิดว่ามีคนจีบแล้วไม่ก็มีแฟนแล้ว เอ๊ะ ยังไง <laughs> แต่เขาก็ลากได้น่าสนใจนะ เขาก็ลากมาว่า เอ่อ ตรงเนี้ย สองคนนี้เป็นตลาดบน ถ้าเกิดคิดจะรุกเนี่ย ก็อาจจะเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง ไม่มีคู่แข่งเยอะ แต่บางทีเขาอาจจะเลือกสิ่งที่ดีกว่า ถ้าเกิดคิดจะสู้ต้องสู้ด้วยเนื้อหา แหม เขาก็ลากกันไปได้ ในขณะที่ผู้หญิงสวยแบบกลางๆ คนจะแย่งกันจีบเยอะ เพราะว่าคิดว่าโอกาสจีบติดฉันมี นะ ยังไง <laughs> เออ มันก็สะท้อนหลายอย่าง ก็วันนี้ก็มาเอาเรื่องแรงงานมาพูดก็เห็นว่าเป็นกระแสเลยอยากจะเกาะควันหลงนิดนึง <laughs> อยากให้คิดครับ อยากจะฝากทุกคนจริงๆเลยให้คิดกับทุกอย่างในชีวิต แม้กระทั่งละคร ซึ่งมัน มันเป็นประสบการณ์ของคนอื่น แม้มันจะเป็นนิยายเรื่องเล่า แต่มันก็มีพื้นฐานของความจริง มันเป็นประสบการณ์ของคนอื่น เราศึกษาจากประสบการณ์และประวัติศาสตร์ของคนอื่น เพื่อชีวิตของเราที่ดีขึ้น เพื่อสิ่งที่เราก้าวเข้าไปข้างหน้า และจะได้ไม่ผิดพลาด ก็ยังไงก็ฝากให้คิดกันมากๆหน่อยกับชีวิตนี้ จะได้มีปัญหากันน้อยลง ไม่มานั่งบ่นคร่ำครวญเวลาที่เราเห็นในนิวฟีดกันเต็มไปหมดเนาะ โอเคครับ ยังไงก็พบกับเม่นได้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย